เขามีความวิตกกังวลว่าต้นไม้ใหญ่อาจจะเสียชีวิตได้แล้วคุณจะทำยังไงบ้างอย่างนี้ โอเค อย่างนั้น
อันนี้ในเชิงของคำว่า กลัวใช่ไหมครับ
เออสามีฉันที่ว่าเราพูดคุยกันแล้วแล้วอยู่นานเนี่ย
เดี๋ยวแนะนำนิดนึง ต้นไม้ที่เราปลูกในฤดูฝนเนี่ย
อืม
เป็นต้นไม้ที่มันกินน้ำมาเรียบร้อยแล้ว
จ้ะ
อืมเราไม่มีความจำเป็นที่จะรดน้ำมากมายและอีกอย่างหนึ่งนะครับผม
อืม
บางคนคิดว่าการที่มันเราไป ตัดรากมันเนี่ยมันจะทำให้ต้นไม้มันตาย คือหน้านี้มันมันเป็นหน้าฝนอยู่แล้วเราไม่ต้องไปรดน้ำอะไรมันมากนะครับ
อืม
เอาปลูกไปเลยนะครับผมปลูกไปเลยนะครับผมขออย่างเดียวทำการปลูกต้นไม้ที่ ที่มันมีอายุในลักษณะเนี้ยขออย่างเดียวว่าเราอย่าอย่าให้ดิน อย่าทำให้เวลาเราปลูกเนี่ยอย่าให้มันมีรูอย่าให้มันมีคล้ายๆว่าเป็น เป็นลม ขอให้คุณอัดให้แน่นถ้าคุณอัดดินให้แน่นเมื่อไหร่แล้วเนี่ยคำว่าตายเนี่ย เก้าสิบ จะไม่มีเลย ผมเป็นว่าปลูกไปหลวมๆไปเนี่ยคือต้นไม้เนี่ยต้นไม้ทุกชนิด ขอให้คุณตัด รากแก้วมันออกมาแต่ถ้าว่าคุณเอาไปปลูกใหม่แล้ว คุณฝังให้แน่นและเหยียบให้มิดไม่ให้มีลมเข้ามาเนี่ย ไม่มีกันมันไม่มีอากาศเนี่ยไม่ไม่ตายแน่นอน
เอ่อฉันฉันมีอย่างนี้สามีฉันเป็นคนฮอลแลนด์
นี่คือสัญชาตญาณ อ่าผม
เขาบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ต้นไม้ใหญ่อย่างนี้แล้วเนี่ยมันจะทำให้ต้นไม้ไม่ติดแล้วก็เสียชีวิตแล้วยูทำไมต้องซื้อของแพงมาแล้วเขาว่าอย่างนี้
และต้นไม้ต้นนี้มัน
แล้วก็เป็นต้นไม้ใหญ่แล้วเขาว่าอย่างนี้ไอ้นี่คือโสกันนะระหว่างสามีภรรยา
แนะนำนิดนึง แนะนำนิดนึงพืชตัวนี้มันเป็นพืช มันจะเป็นพืชต้นไม้ที่เป็นต้นไม้เนื้ออ่อนและอีกอย่างหนึ่ง มันจะสร้างรากด้วยตัวของมันเอง เป็นสร้างปล่อยเพื่ออาหารด้วยตัวของมันเอง นะครับผมมันจะคล้ายๆกับ เป็นคล้ายๆกับมันสำปะหลังอย่างนี้หนึ่งตัวเนี้ย จะจะไม่มีรากแก้ว
พอยูตัดไปแล้วเลยไม่มีรากแก้ว
ที่มันเป็น คือมันเป็นพืชของคล้ายๆว่า
<laughs>
เป็นต้นไม้เนื้ออ่อน
โอเค
นะครับผมมันจะไม่เหมือนต้นจิกพวกไม้ลังหรือว่าไม้พวกยูไอ ไม้ยูคาหรือว่าต้นไม้ใหญ่ๆอย่างเงี้ยอย่างพวกนั้นตายแน่นอน
โอเค โอเค
นะครับผมอย่างพวกนั้นตายแน่นอน
โอ้ยตายแน่นอนเธอจะขายต้นจิกให้ป้าเลยไม่ได้ขายเลยสิลูกนี่
มันคนละอย่างกันนะครับผม
<laughs> เอาเอาก็
อันนั้นต้นกระโดนน้ำหรือเปล่า
เอออย่าง ไม
นั่นแหละต้นกระโดนเขาเรียกว่า
่ก็ ที่ฉันพูดฉันก็หยอดไปแล้วนะถ้าพลก็อยากขายต้นจิกต้นอะไรให้อยู่อะแต่ว่าฉันไม่สนใจ
มันอยู่ในนามันอยู่ในหน้านะต้นจิกอย่างนี้นะ ต้นจิกต้นหั่งตัวนั้นนะที่ในแข้งมันอยู่มันเหมือนกับต้นจิกที่พันเมานี่เด้
เราไปมามาเขามาเป็นผู้ไทยขลาดขแลดออกมาเป็นสู ดิฉันก็ห่างนะเพราะว่าโคโควิดนี่สเปซออกมาเยอะแยะมากมาย
ต้นไหนต้นไหนเอาต้นนะ ต้นต้นซุกเตี้ยต้นได้ครับต้นน้อยนะ
ต้นลำเดียวต้นลำเดียว
ต้น ต้นต้นตั้งกันต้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 น
อยู่บ้านเลอเจ้านั่น
บอกกันนะ คนมันสูงนี่ครับ
นางสูง เออ
เพราะเป็นคนมันสูง
แนวเลอ
แต่ผมไปเติบโตอยู่ตรงม่อน
เออ
ที่แล้วผมเป็นคนมันสูง
เออย่า
อ่านั่นก็เป็นยางประพันธ์
โอเค
คนเอา
ดิฉันน่ะมาพิงต้นกล้วยอยู่ก็เป็นผีต้นกล้วย เอาแล้วณณัฐพลนี่ไม่ใช่ณัฐพลเป็นมือจับอีกรอบนึงหนุ่มๆพวกนี้เป็นคนมาขุดต้นไม้ใช่ไหมหรือยังไง
ผมเป็นผมเป็นมือหนึ่งเลยผมเป็นผมผมเป็นผู้ติดต่อทั้งขุดทั้งเป็นทีมงานครับนี่นี่คือทีมงาน
โอเค โอเค
อ่านี่ผมเป็นทีมงานเป็นของผมเป็น
เป็นหัวหญ้า
อ่าเปรียบครับเปรียบเปรียบครับเป็นหัวหัวใหญ่หัวใหญ่ครับทีมงานครับ
พอเขาก็ฉลาดนะคะพอดิฉันเป็น
ไม่ใช่ลูกน้องแต่เป็นทีมงาน อ่าเป็นทีมงานนะครับ
พอดิฉันบอกว่าเป็นหัวหญ้าเขาก็เป็นหัวหญ้าทันที <laughs> อย่ามาใกล้แม่ป้าหลาย
เอาไม่ป้าครับหมายถึงว่าทีมงานเออตรงนี้มันหมายถึงว่าทีมงานนะครับทีมงานอ่า
โอเค ทีมงานของคุณณัฐพลก็มีคุณคนนั้นคนนั้นคนนั้นไปเห็นกันอยู่ข้างนอกดิฉันก็ไม่รู้หรอกว่าดิฉันบังต้นกล้วยอยู่ไม่เห็นหน้ากัน <laughs> เดี๋ยวนี้โควิดระบาดเยอะ
ใช่ครับใช่ครับ
แดงขึ้นเยอะก็เลยต้องห่างกันหน่อย
อ่าครับรูปหมูด้วย
นั่นแหละฉันเลยมาห่างอยู่เนี่ยฉันไม่ต้องการอย่ามาใกล้ฉันมาก ไม่รู้ใครมีใครเราต้องคิดว่าเลยว่าใครมีใครไม่รู้ต้องห่างกันไว้
ใช่ใช่ เข้าใจครับเข้าใจครับ เซฟเซฟเซฟ
แล้วยังไงเธอไปอีกบอกหรือว่าเธอไม่ไปอีกหรือแค่นี้ได้แล้ว หมายถึงว่ารถ เจ๊ก็ ไม่ต้องเถิบอีกแล้วถูกไหม รถกี่ล้อนี่หนึ่งสองสามสี่หกล้อนะคะเป็นเครนหกล้อนะคะ ต้นไม้ก็ใหญ่มาก เรามาดูกันว่ามันจะออกไปยังไง อยู่จะต้องค้ำให้ดีๆนะ คุณเอาไม้อะไรมาค้ำเราพ่อหนุ่ม
มายูคาครับ
ป้าครับป้าครับไปต่อมาเอาของเลยแบบผ้ากับผ้า โนเล่โนเล่ ของอยู่ผ้า ก็
ตอนนี้เราก็รอที่ว่ารถเครนเนี่ยจะยกไม้ลงมานะคะ สามีไม่ให้ซื้อต้นไม้แก่
เดี๋ยวผมจะเสริมนิดนึงนะครับเพราะอะไร
ย่า
ที่มันจะไม่ตายการที่เราปลูกต้นไม้แก่เราต้องเอาใบมันออกหมดนะเพื่อจะให้มันทุกอย่างเนี่ยมันลงไปเลี้ยงรากของมัน
ย่า
ถ้าเรามันทำให้ถ้าเราปลูกต้นไม้ที่มันมีใบเนี่ยมันไม่สามารถที่จะอันนั้นได้เราต้องตัดให้หมด
ย่า ฉันก็ว่าจะไปตัดอยู่ฉันเพิ่งไปลงเมื่อสองสามวันเนี่ย
แล้วหลังจากนั้นน่ะ อ่านะครับผมนี่คือ นี่คือ
ยังยังไม่ได้ตัดย่า
มันจะทำให้
ให้มันคายน้ำน้อย
กินอากาศแล้วก็ลงไปเลี้ยงรากของตัวมันเองมันจะแล้วหลังจากนั้นมันก็จะมีใบขึ้นมามันต้องไปเลี้ยงเหมือนกับเราปลูกมันสำปะหลังนะครับผม
ย่า ใช้เวลานานเท่าไหร่
สังเกตน้ำมันสำปะหลังง่ายๆไม่ต้องอะไรมากครับเขาปลูกเป็นตอแล้วเป็นใบนะมันสำปะหลังอ่ะไม่ต้องอะไรมากมายเลย
ใช้เวลานานเท่าไหร่ พ่อหนุ่มรูปงามใช้เวลาเท่าไหร่ที่จะแตกใบใหม่
ใช้เวลาประมาณ เต็มที่นะครับผมไม่เกินสามเดือน นะฮะ
ถ้าสามเดือนแล้วไม่มีแปลว่าเสียชีวิต
ใช่ครับผมถูกต้องอันนี้ confirm
แล้วถ้าเสียชีวิตเราจะทำยังไงทีมงานเนี่ย
แสดงว่าเราเหยียบดินไม่แน่น เราเหยียบดินไม่แน่น
หาต้นใหม่มาแทนเหรอ
อันนี้ก็ต้องถาม ตอนนี้เราก็ต้องเปลี่ยนในลักษณะนี้เนาะเราจะต้องหาต้นใหม่มาเปลี่ยนให้ แต่ทาง แม่ป้าก็ต้อง คิดไปต้นอื่นไปเลยหรือว่าอยากได้ได้ต้นนี้อยู่แล้วถ้าอยากได้ต้นนี้อยู่เราจะทำให้ต้นนี้มันเล็กลงมา มันมีสูตรอยู่แค่นี้เองเราเคมให้ นึกออกไหมป้าออกไหม
นึกไม่ออกถ้ามันเล็กลง
ก็คือความหมายว่าอายุของมันน่ะ ประมาณนั้นนะครับผมอ่า
นู่นเห็นไหม
อายุถ้ายังถ้ายืนยันว่าอยากได้ต้นจานอยู่เราจะเอาต้นจานที่ขนาดที่ไม่ใหญ่ขนาดนี้ลงมาอ่าแล้วเราจะเกิดคือเราจะเอามาเสริมให้
ถ้าเผื่อว่าถ้าเผื่อว่าต้นจานนี่เสียชีวิต
อ่า ครับผม
อ่าก็คือทาง
เราเคลมให้
ทีมคุณณัฐพลนี่ก็จะเข้ามาดูแลให้นะคะบันทึกไว้เป็นหลักฐานแอะแอะแอะ
อ่า ใช่ อีกสองเดือนที่เจอกันครับเดี๋ยวผมมาดูต้นไม้ผม ในกรณีที่ มันออกใบแล้วถือว่าผ่านนะครับ วิธีนี้
ก็ก็ก็
คือถ้ามันแตกใบแล้วถือว่าผ่านนะ
อ่า
แต่ถ้ามันเสียชีวิตหลังจากมันออกใบนี่เราถือว่าไม่ได้อยู่ในช่วงประกันนะเพราะเราปลูกออกแล้วเราไม่รู้ว่าในที่คุณปลูกไปนั้นน่ะคุณไปใส่อะไรลงไป
เข้าใจเข้าใจคือว่าครั้งแรกเนี่ยมันจำเป็นต้องต้องมีแตกแตกกิ่งแตกใบ
ใช่ ใช่นะครับถือว่าเราประสบผลสำเร็จแล้วแต่ถ้ามันตายแล้วหลังที่มันเป็นใบแล้วนั้นนะมันไม่มันไม่ได้อยู่ในประกันของเรานะครับผม
เออ
อ่ามันไม่ได้ตายในช่วงประกันของเรานะครับผมถ้าตายไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรผุดโผล่ขึ้นมาเลย
ก็นี่ค่ะต้นไม้ก็มาแล้วเนี่ยเขาเถิบมาแล้วก็จะมีหนุ่มๆที่นี่มาดูไว้ ก็รากแก้วเขาตัดออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณจะดูว่ามีแผลรากแก้วแล้วก็รากข้างๆนี้ก็ก็ก็ตัดแล้ว พยายามเถิบไปทางโน้นให้เยอะเถิบไปทางโน้นให้เยอะเถิบไปทางโน้นให้เยอะ เพราะเราไม่ต้องการให้กิ่งมันเข้ามาในพื้นที่แขกเรา ไม่หมายถึงว่าเราไม่ต้องการกิ่งให้เข้ามาในพื้นที่แขกเรา
หมุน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 
เพราะว่ามันจะทำให้พื้นที่รั้วของเราเล็กเออ เออ หมุนอีกรอบนึง เออเออเอออย่างนั้นเออเธอไปให้กิ่งมันเข้าไปทางโน้นทั้งหมด อีกหน่อยนึง ดัดดัดดัด
อย่างนี้
คุณหนูเพิ่มอีกสักหน่อยได้ไหมจ๊ะนั่นน่ะมันกิ่งไปทางประดูเขาเอาอีกสักองศาได้ไหมจ๊ะจ้า อีกสักนิดนึง
ขึ้นมาบอกขึ้นมาบอก
บอไปทางนั้น ยาเอาอีกนิดนึงโอเค very good very good เนี่ยก็คือดิฉันเอาองศามันคือไม่อยากให้กิ่งมันออกชี้ออกมาเพราะเราไม่อยากตัดกิ่งแต่นี้ก็ให้คุณเขาหมุนให้นะคะแล้วเราก็จะมาดูกันใน อีกสามเดือนข้างหน้าว่าต้นนี้มันจะทำงานได้มากน้อยแค่ไหน ก็หลังจากนั้นแล้วเขาก็จะเอาดินลงไปนะคะ เอาดินลงไป ดินลงไปนะคะ ส่วนว่าผ้านุ่งมันนี่เขาไม่ได้เอาออกใช่ไหมนี่ผ้านุ่งไม่ได้เอาออก
ไม่ครับไม่ได้เอาเอาเชือกข้างบนออกแล้วก็จะมี จะมีปุ๋ยปุ๋ยมะพร้าว ปุ๋ยมะพร้าวแบบนี้
อืม มันก็สูงเยอะอยู่นะเนี่ย สูงเยอะๆเลยน่ะ สูงมาก สูงมากคือมันไม่ท่วมรากมัน
นี่ครับ
รากมันสูงเกินไป
มันจะมีรากฝอยตัวข้างบนเนี่ยยิ่งสูงเท่าไหร่มันจะแทงลงมาเอง คือมันจะไปหากินตรงโดยเฉพาะ
แต่ว่ามันก็สูงอยู่หมายถึงว่าสูงเกินดินชั้นพูดง่ายๆ
ใช่ มันจะต้องเป็นในลักษณะนี้ถ้ามันต่ำกว่านี้มันจะทำให้รากมันเน่าเพราะรากของมันอิ่มน้ำมาแล้ว มันในนี้มันเดือนกรกฎาแล้ว ถ้าปลูกในฤดูแล้งน่ะ เราจะต้องปลูกให้มันรากน่ะมันต่ำลง
ตัดเลยตัดเลย
เพราะว่าเราไม่มีน้ำลดแต่ว่าอย่างเงี้ยเราต้องสูงเข้าไว้แต่ถ้าต่ำเนี่ยมันจะรากมันเน่าเพราะว่ามันอิ่มน้ำมาแล้วมันเดือนนี้เดือนอ่าเดือนกรกฎามาแล้วนะครับผม
I don't know. I will look that. I don't know.
โอเค
Yes. I only feel too high. รู้สึกแต่ว่ารากมันสูงกว่าดินดิฉันธรรมดาเป็นฟุตไหม
ใช่ใช่ใช่
นี่คือมันมันรู้สึกไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ตรงจุดนี้แหละมันสูงเยอะเกินไปจริงๆ
ผมว่าเขาต้องแบบนี้ได้ครับป้า มันต้องทำแบบนี้ครับ
เราก็ต้องดูต่อไปแหละแต่ดิฉันคิดว่าถ้าเผื่อว่ามันสูงเยอะเกินไปมันเนินเกินไปแล้วก็ถูกตัดแล้วนั่นแหละ แต่เราก็เชื่อเขาเขามือโปร ตัวโน้นนั้นพ่อหนุ่มนะฉันไม่ต้องการให้สูงอย่างนี้นะ หมายถึงว่าตัวโน้นน่ะให้คุณเอาลงไปอีกหน่อยนะ มันสูงเยอะเกินไปเหมือนกับว่าฉันเอามาค้างโคกไว้น่ะฉันต้องไปหาดินมาโป๊ะอีกอย่างนั้น นั่นน่ะแตกแล้วนั่นน่ะ รากมันแตกแล้วนะเธอแกะแล้วจนรากแตกแล้วนั่นน่ะ
เราคุยกับข่าวไทยอยู่ครับเยี่ยมครับ เยี่ยมครับ
อะไรที่เราไม่เห็นเป็นงานเป็นการเราต้องพูดเลยว่ะ ถึงว่าจะขาดองค์ความรู้อะไรก็ช่างแต่ว่า เออคิดว่ามันมันสูงเยอะสูงเยอะกว่าตามปกติเพราะนู่นน่ะนี่ที่พ่อหนุ่มคนนั้นเขาเหยียบขึ้นไปนี่เงืองสมาบกาบอยู่ เงืองสมาบกาบอยู่ เงืองมากเลยเงืองเกินไปเงืองเกินไป มันไอ้นั่นเกินไปมันมันสูงเยอะเกินไปน่ากลัว
เป็นรุ่นเป็นรุ่นแบบนี้ เอาอีกอีกคุณนั่นเอากูกูกู
พ่อ
รุ่นรุ่น แม่น ได้
เฮ้ย ว่าพวกพวกบาดแล้วลงไปอีกเลย ไปอีกเลย แล้วไปอีกเลยตรงแก่ ป้าต้องป้าไปไป อีกเออปาดลงมาเลย
ทางนี้เป็นทีมงานของคนที่มาขายต้นไม้ ทางโน้นเป็นทีมงานของคนที่มาช่วยยกนะคะ แล้วก็นู่นกำลังเสริมอยู่นอกบ้านนู่น เอาดินอีกจากฝั่งนึงจ้ะอย่ามาเอาดินทรายของข้าพเจ้า นู่นฝั่งทางโน้นพ่อหนุ่มเออนั่นแหละโนนนั้นแหละลูกเออ เอาให้หน่อยเพราะเธอมีกำลังจ้ะ นี่แหละตัวข้างล่างนี่ก็ได้พ่อหนุ่มข้างล่างก็ได้ไม่ต้องไปขึ้นเอาโนนก็ได้ เออแต่อย่ามาเอาทรายของข้าพเจ้าเพราะข้าพเจ้าไม่มีแรง ดินน่ะเหนียวนั่นน่ะนะ
เราปล่อยลองดูเราปล่อยลอง ไงลงไปครับ เป็นไงลงกลาง ไม่ครับลงไปเลยครับ แม่ของเจ้า
เอาเอาตรงมาใส่ตรงนี้ด้วยพ่อหนุ่มเอามาใส่ทางนี้ด้วยเพราะว่ามันเป็นไอ้นั่นเดี๋ยวจะองน้ำซะ ช่วยเหลือช่วยเหลือด้วย หมายถึงว่าดินจากทางโน้นน่ะ เอ็ดงามแน่เฮ้ยมองง้างไปโซนก็ดี
อันนี้นะมันมีแม้ว่า เวลาเขากู้เลิกลายนะเขากู้ต้นไม้ง่ายนะถ้าเขาพังเลิกระดับของ จังเจ้าเอาของยายนะมันจะมันเอามันตาย
มันก็มีเป็นเพอเกนมันติด
ถ้าไม่น้ำแรงในแมนอยู่
มันก็มีเป็นเพอเออเกนมันติดนั่นเท่านั้น แต่ว่าค่อยว่าเออเขาเอ็ดถนนเธอแม่ค่อยอยู่บางอัน มองอันแล้วมองที่คุณนั่นเสื้อดำนะทำนะ เอ็ดเอ็ดมองยางเอ้ยยายแถวนั้นแหละแถวมองตีนเธอน่ะแล้วเคเออแน่
นั่นก็ครับ มันยังไม่ได้นี่ ทาง
ทางเราไปเอาอัน สมบัติเล่าอันนั้น เราไปเอาหน่อไม้ย่ายข่อยเก้าสิบสองแล้ว เออดีละ
ไม่ให้ลมเข้า
จ้า
จะให้มันพิ้ว
แล้วฉันไม่ต้องใส่น้ำอะไรเลยใช่ไหมอย่างนี้เท่าไหร่
เดี๋ยวเราใส่ให้
โอเค
ใส่อยู่ อย่างแค่ เพื่อให้ทุกอย่างมันแน่นนะครับผมให้มีความชุ่มชื้นมัน
ย่า
อย่าใส่บ่อย เพราะมันอิ่มตัวมาแล้วนะครับเราต้องใส่อยู่ผมไม่ระบบใส่เลย
โอ้ยฉันไม่ฉันไม่มาใส่บ่อยหรอก <laughs> ฉันไม่มาใส่บ่อยหรอก
ก็ครับตอนนี้ก็ทำการปลูกเสร็จไปหนึ่งต้นแล้วนะครับ
อ่า
อ่า ก็เหลือแต่ค้ำนะครับค้ำยันเนี่ยเป็นทีหลังเพราะว่าจะต้องปลูกต้นไม้ให้ให้หมดก่อนแล้วค่อยมาค้ำยันนะครับตอนนี้ครับ
โอเคโอเค
แล้วนะครับ ส่วนต้นทองกวาวนะครับ
ทองกวาว
ทางทองกวาวขนาดนั้นขนาด
กวาวที่ดิฉันเขียนว่าต้นจานน่ะคือภาษาอีสานเรา
อ่า ครับ
ส่วนภาษากลางคือทองกวาว
ตอนนี้ อ่า ขนาดนะครับขนาดต้นทองกวาวต้นนี้ต้นจานนะครับทางอีสานเรา ขนาดนี้เป็นอยู่ที่สิบนิ้วนะครับต้นนี้นะครับขนาดสิบนิ้ว
สิบนิ้วโอเค
อ่าขนาดสิบนิ้วความสูงประมาณจะสามเมตรนะครับสองเมตรห้าสิบถึงสามเมตรนะครับต้น มันจะมันจะออกเป็นสองงาแบบนี้นะครับ
กิ่งเขาเรียกกิ่งเฉพาะคุณไม่ใช่งา
อ่าอ่า
<laughs> เออเขาพูดตลกไปค่ะเขามีอารมณ์ตลก โอเคค่ะในต้นที่หนึ่งนะคะสำเร็จไปแล้วนะคะพ่อหนุ่มคนนั้นนะพ่อหนุ่มรูปงามผู้ไทยคนนั้นเขาก็ขยำขยี้ดินของดิฉันนะให้มันแน่นเขาว่างั้น
ไม่ให้ลมเข้า
ไม่ให้ลมเข้า
ครับ ถ้ามันมีการโยกมันจะให้ตายแน่นอน
โอเค
นะครับผมถ้าโยกเนี่ยถ้าต้นไม้เนี่ยถ้าเราเหยียบบ่แน่นแล้วก็ถ้าเกิดว่าเข้าบ่อบ่อไม้มาค้ำไม้มันอยู่กับที่เนี่ย
อืม
ตายแน่นอน แต่ถ้าว่าดินแน่นเนี่ยนี่นะเปอร์เซ็นต์รอด
อืม
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลืออยู่ห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือว่า ผิดพลาดทางเทคนิคไปเท่านั้นเองนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับ ถ้า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์โอเคป่ะครับ การตาย
ไม่ค่ะ ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ไม่มีเก้าสิบห้าเพราะเงินก็ยังอยากได้ร้อยไหมเนาะ